สวัสดีครับบันทึกลับสามก๊กนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูรายละเอียดของ patch ใหม่นะว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับมีหัวข้อหลักๆก็ 3-4 อย่างเลยนะก็ถือว่าเป็นระบบที่เข้ามาใหม่ที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้เราเยอะอยู่นะอ่ะมาดูกันดีกว่าว่ามีระบบแล้วก็มีอะไรที่เข้ามาใหม่บ้างนะครับก็อย่างแรกเลยก็กิจกรรมนะครับมีกิจกรรมสะสมเติมเงินตัวนี้ขอข้ามแล้วกันนะเพราะว่าผมคงไม่มีส่วนร่วมหรือว่าเพื่อนๆที่มีส่วนเติมเงินก็สามารถมาอ่านรายละเอียดได้นะผมขอ อัปเดต patch แล้วกันนะ เนื้อหาของการอัปเดตก็คืออัปเดตวันที่ 27 นะตั้งแต่บ่าย 2ก็อย่างแรกเลยก็คือแม่ทัพปรากฏสะเทือนโลกาโหมดใหม่พิชิตแม่ทัพมารมาแล้วนะครับก็เป็นโหมดใหม่ พิชิตแม่ทัพมารนะฮะผมเรียกเป็นระบบนะระบบพิชิตแม่ทัพมารก็คงต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่นะเพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับเป็นโหมดใหม่นะ ก็เงื่อนไขก็คือ ตัวหลักมีเลเวล75ก็คือเลเวลของเราแล้วนะแล้วก็เปิดทุกวันอังคารและวันเสาร์มีเวลาจำกัดก็คือเที่ยงถึง4ทุ่มถ้าตะลุมบอลแม่ทัพอะไรนะก็จะเปิดตอนเที่ยงคืนถึงบ่าย 2นะตัวนี้ก็เปิดเที่ยงถึง4ทุ่มทางเข้าก็คือพิชิตโจมตีอสูรกายก็พิชิตแม่ทัพมารก็อยู่ที่หน้าโจมตีอสูรกายนะครับถ้าจะเข้านะกติกาก็คือ เลือกก๊ก ที่เราจะโจมตีได้ตามใจเลยนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเลือกก๊กที่เราเล่นอยู่เนี่ยที่สอดคล้องกับเราเนี่ย ก็จะโจมตี damage ได้เพิ่มขึ้นนะ เพราะงั้นก็ต้องเลือกเป็นก๊กที่เราเล่นนะครับในการโจมตีจะได้ damage เพิ่ม เหล่าผู้กล้าในเขตรบเดียวกันร่วมกันพิชิตก็คือ ร่วมกันทั้งเซิร์ฟของเรานะ1ลายแต่ละตัวจะมี skill ที่แตกต่างกันแต่ละตัวก็จะมี skill ไม่เหมือนกันนะแล้วถ้าเกิดว่า กำจัดค่ายทัพของตัวเอง แล้วพยายามทำ damage ให้ได้มากที่สุดอันนี้ก็นั่นแหละไม่บอกก็ต้องทำอยู่แล้วนะทำ damage ให้ได้มากที่สุด ทุกครั้งที่กำจัดแม่ทัพมารได้แม่ทัพมารจะคืนชีพมาอีกครั้งและแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมทุกครั้งที่เกิดใหม่จะมีเลือดมากขึ้นตามไปด้วยก็ประมาณว่าตายแล้ว level up นะพอ level up ก็จะเก่งขึ้น ก็ประมาณนี้นะ กติกาข้อที่ 4 ก็คือทุกครั้งที่กำจัดแม่ทัพมารได้ จะมีผู้กล้า1คนได้รับรางวัลนำโชคก็ประมาณว่ามีผู้โชคดี1คนนะ แม่ทัพที่เข้าร่วมทั้งหลาย รอรับรางวัลมากมายได้เลย กติกาข้อที่ 5 ทุกครั้งที่พิชิตแม่ทัพมารได้จะได้รับค่าเกียรติตามจำนวนที่กำหนดค่าเกียรติจะเป็นตัวจัดอันดับยิ่งอันดับสูงก็ยิ่งได้รับรางวัลมากก็ประมาณนั้นนะได้คะแนนมากก็ได้รับของรางวัลมาก กติกาข้อที่ 6 อันดับจะแบ่งเป็นอันดับเกียรติสูงสุดอันดับเกียรติสะสมส่วนตัวและอันดับเกียรติกองทัพ ก็ส่วนตัวก็จะมี 2 แบบนะ ก็เป็นแบบส่วนตัว แล้วก็เป็นแบบสะสมนะครับ ส่วนอันดับเกียรติกองทัพก็คล้ายๆตะลุมบอลนะ ที่ว่ามีกองทัพใครได้คะแนนสูงสุดก็ได้รางวัลสูงสุดไป ต่ำลงมาก็ได้ของรางวัลน้อยมาตามลำดับนะครับ ของรางวัลท้าดวลก็ท้าดวล1ครั้งก็ได้ของรางวัลตามจำนวนครั้งที่เราท้าดวล รางวัลอันดับก็อันดับดีก็ได้คะแนนดีนะ ได้คะแนนเยอะก็ได้ของรางวัลเยอะ รางวัลอย่างที่3ก็คือรางวัลเป้าหมายนะ ถ้าเกิดว่ากำจัดแม่ทัพมาถึงเลเวลที่กำหนดผู้กล้าจะได้รับรางวัลเป้าหมาย ก็ประมาณว่า เป้าหมายถ้าเกิดว่าเลเวลถึงเลเวล10ได้ก็ได้รางวัลถึงเลเวล20 30 40ก็ได้ของรางวัล มากขึ้นตามจำนวนนะเป้าหมายที่กำหนดนะครับ ระบบ ที่2ก็คือ ระบบ dungeon ทดสอบ โหมดนะฮะโหมด dungeon ทดสอบนะผมชอบเรียกเป็นระบบตลอดเลย ก็เป็นโหมด dungeon ทดสอบที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะ เงื่อนไขก็คือมีเลเวล85และ dungeon หลักถึงบทที่150ผ่านบทที่150นะครับโอเค ก็เงื่อนไขข้อที่2ก็คือ ความยากแต่ละอันจะมีเงื่อนไขการปลดล็อกสามารถดูรายละเอียดของแต่ละด่านได้ใน dungeon ก็มีเงื่อนไขต่างกันนะ ในการปลดล็อกประมาณนั้น ทางเข้าก็อยู่ที่ dungeon หลักแล้วนะก็เข้าไปที่ทดสอบได้กติกาก็คือหลังเปิดฟังก์ชันแล้วผู้เล่นสามารถเปลี่ยน dungeon และ dungeon ทดสอบได้ซึ่งจะไม่เกิดผลกระทบใดๆต่อ dungeon ทั้งคู่ ก็แยกกันนั่นแหละ ก็เป็นโหมดที่แยกกันนะเพียงแต่ว่าเราต้องไปเข้าที่ตรง dungeon หลักแค่นั้นเองนะ กติกาข้อที่2ก็คือทุกวัน dungeon ทดสอบจะมี จำกัดสิทธิท้าดวลผู้เล่นต้องใช้สิทธิท้าดวลและพลังกาย เพื่อท้าดวล dungeon ทดสอบ ก็ ใช้สิทธิ์แล้วก็ใช้พลังกายคล้ายๆชีวประวัตินะ ที่ต้องใช้สิทธิ์แล้วก็ที่ต้องมีสิทธิ์ท้าดวลแล้วก็ใช้พลังกาย กติกาข้อที่3ก็คือแต่ละด่าน ของ dungeon ทดสอบความยากจะแบ่งเป็น3ระดับโดยมีเงื่อนไขแตกต่างกัน โดยจะต้องผ่านความยากตามลำดับ ก็ประมาณว่า มี easy normal hard นะก็ต้องผ่าน easy ก่อนถึงไปลง normal ได้ลง normal เสร็จก็ไปลง hard ได้ประมาณนี้นะ ข้อที่4ก็คือ dungeon ทดสอบ จะได้รับรางวัล4รูปแบบรางวัลท้าดวลรางวัลจำนวนดาวรางวัลหีบสมบัติและรางวัลจำนวนดาว ฝ่าด่าน dungeon ทดสอบเพื่อรับรางวัลมากมายกันเถอะก็เหมือน dungeon หลักเนาะที่ว่าผ่านด่าน ก็ได้ของรางวัล ได้จำนวนดาวผ่านแบบจำนวนดาวก็ได้รางวัล แล้วก็มีหีบสมบัติให้กดตามแผนที่อันนี้น่าจะใช่หีบสมบัติตามแผนที่นะ ก็เหมือน dungeon หลักนะครับตัวนี้ของรางวัล กติกาที่ 5 ก็ dungeon ทดสอบจะมีถ่านหินทดสอบ สามารถใช้แลกไอเทมที่ร้านค้าทดสอบ หลังผ่านด่านจะได้รับธงทดสอบนำไปเปิดใช้บันทึกสามก๊กรับ status จำนวนมาก ก็ผ่านด่านแล้วก็มีของให้แลก มีร้านค้าซึ่งต่างจาก dungeon หลักเนาะ dungeon หลักไม่มีร้านค้า ก็จะมีของมาให้ซื้อที่ของร้านค้านั่นแหละ แล้วก็จะมีได้ธง เอาไปใช้อัพในบันทึกสามก๊กรับ status จำนวนมาก ก็เหมือน dungeon หลักเนาะ dungeon หลักก็จะมีธงให้แล้วก็ไปเปิด แล้วก็ได้พลังเพิ่ม ก็ตามนั้นนะครับ ระบบที่3โหมดที่3นะ สลับขั้วแม่ทัพ จัดทัพตามใจชอบ ฟังก์ชันใหม่ สลับขั้วมาแล้วคราวนี้สลับขั้วนี้เรียกเป็นฟังก์ชันนะครับ เรียกรวมๆเป็นระบบแล้วกันนะครับ ระบบสลับขั้วมาแล้ว เงื่อนไขก็คือมีตัวหลักเลเวล 25 แล้วก็ไปเข้าที่เพิ่มเติมกับสลับแล้วก็สลับขั้วนะครับ จริงๆตรงนี้น่าจะมาแบบคล้ายๆตรงแบบรีไซเคิลอ่ะ น่าจะอยู่ตรงนั้นนะ แต่ว่าตรงนี้เอาเข้ามาตรงที่เพิ่มเติม แล้วก็ไปที่สลับขั้วนะครับ ก็จะกดเข้ายากกว่านิดนึง กติกา ฟังก์ชันสลับขั้ว จะช่วยให้ผู้กล้าย้ายการพัฒนาของแม่ทัพและสมบัติได้ แต่จะต้องเป็นแม่ทัพและสมบัติที่ผู้เล่นมีอยู่แล้ว ถึงจะสลับขั้วได้ ก็ประมาณว่าพื้นฐานต้องมีตัวที่เราจะย้ายไปก่อนนะ กติกาที่ 2 ก็คือ ผู้กล้าสามารถสลับขั้วแม่ทัพหรือสมบัติได้บางส่วน แม่ทัพและสมบัติคุณภาพสูงจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกัน ก็คือมีเงื่อนไขในการสลับขั้วนั่นแหละ ก็จะย้ายได้เป็นบางตัวนะครับ แล้วก็เป็นบางอันนะ ตัวที่มีคุณภาพสูงก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกัน ก็ประมาณว่า แม่ทัพแดง แม่ทัพส้ม แม่ทัพทอง ก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันนะ กติกาที่ 3 แม่ทัพสลับขั้วเลเวลปลุกพลัง วงเล็บหากภารกิจปลุกพลังยังไม่เสร็จสิ้นจะถูก reset ก็คือต้องไปทำใหม่นั่นแหละนะ เลเวลเครื่องประดับ เลเวลแม่ทัพ ดาวแม่ทัพ เลเวลแบบภาพแม่ทัพ level up ขั้นความคืบหน้าพัฒนาตัวนี้มาหมดนะครับ ตัวนี้ย้ายมาหมดนะ เลเวลแบบภาพแม่ทัพก็ประมาณว่าจากเล่าปี่ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเลเวลแบบภาพเล่าปี่ สมมติว่าเลเวล2เปลี่ยนมาเป็นเตียนอุย เลเวลแบบภาพเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นของเตียนอุยให้อัตโนมัตินะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ อันที่ 4 สลับขั้วสมบัติ ความคืบหน้าอัพทอง เลเวลอัปเกรด เลเวลสกัด เลเวลสลัก ตัวนี้มาหมดนะครับ ระบบที่ 4 ก็คือ status อัปเกรดพลังลบ ระบบท่าประสานพัฒนาสลัก ตัวนี้ก็ สามารถสลักท่าประสานได้นะ เงื่อนไขก็คือต้องมีเลเวล 75 นะครับ ทางเข้าก็ท่าประสานนั่นแหละ ตรงเข้าตรงท่าประสานนะ แล้วก็ไปที่สลัก กติกาก็คือปลดหลังปลดล็อก ท่าประสานจะต้องมีจำนวนดาวถึงที่กำหนดแล้วนะ ต้องมีกำหนดจำนวนดาวด้วยนะ การปลดล็อกสลักจะมีลำดับที่กำหนด ผู้เล่นจะต้อง ใช้ตายานท่าประสานเพื่อปลดล็อกไปตามลำดับ ก็เหมือนต้องใช้ตายานนะ ปลดขั้น 1ก่อน ค่อยไปขั้น 2 ขั้น 3 นะ หลังเปิดใช้สลักจะเกิดผลกับ status พรสวรรค์ที่สอดคล้องกับท่าประสาน ไม่จำเป็นต้องลงสู้ไม่จำเป็นต้องใช้นะ ก็สามารถเพิ่มพลังได้ status จะเกิดผลกับแม่ทัพเช่นกัน ตามนั้น status ของสลักเป็นแบบสะสม เมื่อเปิดใช้สลักอันใหม่ status อันก่อนน่าจะยังคงอยู่เหมือนเดิม ก็ประมาณว่าเปิดอัน 1 อัน 2 อัน 3 แล้ว อัน 1 อัน 2 ก็จะยังมีผลอยู่นะ ก็คือมีผลทั้งหมดนั่นแหละ 3 หลัง reborn ท่าประสานท่าสลักทั้งหมดของท่าประสานจะกลับไปเป็นสถานะยังไม่เปิดใช้ น่าจะคืนวัสดุทั้งหมดก็ประมาณ reset นะ ก็ status ไม่ใช่ว่าเปิดปุ๊บได้ status นี้แล้ว แล้วเราไปรี status ก็จะยังอยู่ มันไม่อยู่นะครับ ก็ประมาณ reset ใหม่หมด ระบบที่ 5 ก็คือปรับกิจกรรม และร้านค้านะ อย่างแรกเลยปรับเนื้อหาของรางวัลกิจกรรมเปิดเซิร์ฟ ตัวนี้น่าจะมีผลกับพวกเซิร์ฟเปิดใหม่นะ เนื้อหาของรางวัลกิจกรรมเปิดเซิร์ฟ น่าจะเป็นกับเซิร์ฟใหม่นะ ข้อที่ 2 ก็คือจำนวนไอเทมรางวัลกิจกรรม 7 วัน วันที่ 7 เพิ่มขึ้นส่วนสากลแม่ทัพแดง และส่วนสากลแม่ทัพส้ม ตัวนี้ไม่ค่อยเข้าใจนะ น่าจะเป็นของกิจกรรมของ เซิร์ฟใหม่นะ สามารถใช้ขนนกสีทองเพื่อสกัดปีกได้อ๋อนี่ก็เพิ่งรู้ว่าสีทองสกัดไม่ได้นะครับ เพราะยังไม่มีใช้ ก็ตามนี้นะ ปกติก็จะมีสีม่วงนะ แล้วก็สกัด ตอนนี้ก็สามารถสกัดสีทองได้ อัปเกรดรางวัลภารกิจรายวันและไอเทมรางวัลร้านค้าลานประลอง อันที่ 5 ร้านค้าปรารถนา เพิ่มหีบชิ้นส่วนแม่ทัพทอง กล่องที่ 4 ก็คือแม่ทัพทองกล่องที่ 4 นั่นแหละ ก็คือจุกัดเหลียงอะไรพวกนั้นนะ ชิ้นส่วนกระบี่ชิงกัง ชิ้นส่วนเข้ามาแล้วนะสำหรับร้านค้าปรารถนานะ ข้อที่ 6 ก็หีบสมบัติ active บัตรเดือน ทุกครั้งที่รับรางวัลบัตรเดือน จะได้ค่า active เมื่อถึงตามที่กำหนดจะได้รับหีบสมบัติ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าบัตรเดือนต้องเติมเงินหรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะดีเพราะว่าได้ของเพิ่มขึ้นนะครับ 7 ปรับเปลี่ยนไอเทมร้านค้าลานประลอง ร้านค้ากองทัพ ร้านค้าไร้พ่าย ดูรายละเอียดที่ร้านค้านะ ไม่บอกรายละเอียดนะ ก็ประมาณว่าร้านค้ามีของเพิ่มมานั่นแหละ เท่าที่จำได้ก็มีแม่ทัพสีแดงเพิ่มขึ้นนะ ประมาณนั้นนะ ก็ไปดูกันนะ ระบบส่วนที่ 6 เพิ่มประสิทธิภาพเนื้อหาอื่นๆ ก็อย่างแรกเลยก็อัปเกรดแฟชั่นทั้งหมด ตัวหลักเลเวล 60 ถึงจะเปิดได้นะ ก็ปกติต้องกดทีละ1ทีละ1ตอนนี้ก็กดรวดเดียวจบนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ระบบที่เพิ่มความสะดวกสบายให้เราเนาะ ส่วนที่ 2 พิชิตสัตว์ยักษ์ทั้งหมด ก็คือกดทีเดียว สิทธิ์ที่มีอยู่ก็รวดเดียวหมดเลยนะ ไม่ต้องไปกดทีละ 5 แบบก่อนหน้านี้เนาะ แต่จะกดทีละ 5 ก็ได้นะ กวาดล้างด่านเฮาโลกวน ก็คือกดกวาดล้างอะรวดเดียวจบ แต่ว่าต้องเลเวล 90 ก่อนนะ ขยาย dungeon หลักบทที่ 230ถึง260 ก็จากที่ใครตันๆอยู่ก็สามารถหาทองเพิ่มได้อีกนะ ตัวหลักอัพได้ถึง 7 ดาวแล้วก็เปิดระบบ 7 ดาวเข้ามาด้วย ใครก็จะเก่งขึ้นอีกนะครับ ขยายชีวประวัติ แม่ทัพถึงแบบภาพที่ 15 6 ลบตำแหน่งท้าดวลบอสสัตว์เทพสูงส่ง 7 บอสสัตว์เทพเซิร์ฟนี้ปรับขีดจำกัด damage เพิ่มจำกัดสุ่มดวงชะตา จำกัดสุ่มระดับสูงสุดเพิ่มเป็น 9,000 ครั้ง เขาสุ่มกันถึงเหรอ 9,000 ครั้ง ก่อนหน้านี้สมมุติว่า 900 ครั้งนะ ปรับเป็น 9,000 ครั้ง 900 ครั้งเขาสุ่มถึงกันเหรอ อันนี้ผมก็อยากรู้นะว่าเขาสุ่มถึงกันหรือเปล่านะสายเปย์หนักๆทั้งหลายนะครับ เขาจะสุ่มถึงวันละ 900 ครั้งไหมอ่ะสำหรับการอัพ patch ในครั้งนี้ก็หมดแล้วนะครับ มีหลักๆก็คือ 6 อย่างด้วยกันนะ และคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ